ครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นดิฟฟี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นจอ LCD นะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ ก็เป็นจอ LCD ครับสวยๆนะครับผม จะเป็น2ระบบนะครับ ต่อสายไฟหรือจะ เสียบปลั๊ก OBD2 ก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟก็ได้นะครับผม ดูนะครับมันเล่นอะไรได้บ้างนะครับทีนี้จะเป็นรีโมท ส่วนในเซตของมันมันก็จะมีอุปกรณ์ระบบต่อสายไฟให้นะครับพวกสายไฟเซ็นเซอร์นะครับผมก็มีให้เหมือนกันครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นตั้งค่าความสว่างครับ ตั้งได้นะครับ ต้องเปลี่ยนสีด้วยนะครับ แม่สีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ มีทุกสีนะครับสี จะเอาสีอะไรก็ตั้งได้นะครับตั้งเองได้เลย ก็ตั้งค่าสีนะครับกลางวันกับกลางคืนนะครับก็คนละสีก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปลูกเล่นก็จะเป็น นี้จะเป็นสเต็ป เสียงนะครับ สามารถเลือกเสียงได้นะครับเสียงเตือนนะครับ ก็มีอยู่หลายแบบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ป แสดงหน้าจอครับตอนเปิดครั้งแรกการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะมีหลายสเต็ปอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับจะเอาสเต็ปไหน นี่ก็จะเป็นตั้งเตือนตั้งพีคนะครับ เราก็จะมาดูใกล้ๆดูนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับเนียนกริบนะครับผม นะครับเป็นจอ LCD นะครับไม่มีเข็มนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับ